สวัสดีค่ะทุกคนก่อนไปทำงานเนาะวันนี้ป้าลุงก็มาทำ พิซซ่าให้ลุงเลฟค่ะทุกคนค่ะก็เป็นแผ่นสำเร็จรูปแล้วก็มาพร้อมด้วยซอสมะเขือเทศค่ะราดลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะทุกคนหอมหัวใหญ่เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยเห็ดแชมปิญองค่ะทุกคน เห็ดแชมปิญองเสร็จตามด้วยเบคอนค่ะหลังจากที่เรา โรยเบคอนลงไปแล้วนะคะวางเบคอนลงไปแล้วเราก็ตามด้วยชีสนิดหน่อยค่ะทุกคนเพื่อให้มันติดกันสักหน่อยนะคะตามความคิดของป้าค่ะป้าก็ทำตามสไตล์ป้าค่ะทุกคนค่ะ โรยชีสลงไปแล้วเราก็จะใส่กุ้งตามลุงบอกว่าไม่ต้องใส่ชีสเยอะแต่เราคิดว่ามันใส่ชีสเยอะมันก็อร่อยแต่มันก็ คือการกินชีสมันก็อ้วนน่ะเนาะ แต่แล้วเราก็พอใส่กุ้งเสร็จแล้วก็โรยด้วยชีสเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะกุ้งแล้วก็ปิดหน้าด้วยชีสค่ะแล้วก็เข้าตู้อบค่ะประมาณ15นาทีค่ะทุกคนคะหน้าตาก็ออกมาแบบนี้นะคะทุกคน15นาทีกับ อุณหภูมิหลังจากที่เราตั้งไว้200นะคะเราก็ลดอุณหภูมิมาที่180แล้วก็ตั้งไว้ที่15นาทีค่ะทุกคนคะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนคะลุงเล็บก็ทานได้ทั้งวันเลยค่ะทุกคนคะไปทำงานก่อนนะไฮโด สวัสดีค่ะ